พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช 2566 แก่ศาสตราจารย์ดร.บังอร เบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เพื่อน้อมนำไปทอดถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาการท่วนไตรมาส ณ วัดโกมุตพุทธรังสีเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร วันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 71 พรรษา และรายได้สมทบทุนสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อโกมุตพุทธาภิบาลปราบมารประธานโชคลาภในโอกาสนี้รองศาสตราจารย์ดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติ และดร.ณัชชาชัยรุ่งเรือง ผู้อำนวยการบริหารโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และสถาบันการศึกษาในเครือของมหาวิทยาลัยเข้าร่วมในพิธีด้วยทั้งนี้ศาสตราจารย์ดร.บังอรเบญจาธิกุล และคณะผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษาพร้อมทั้งผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมถวายปัจจัยสมทบองค์ผ้าพระกฐินเป็นจำนวนรวมทั้งสิ้น 2,165,319 บาท เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาพร้อมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยนะคะพร้อมสถาบันในเครือเนี่ย
สำนักงานเขตทวีวัฒนาได้นำพุ่ม กฐินขึ้นมาเวลานี้เลยนะครับร่วมกับ
เราก็ได้ต้องใช้คำว่าเป็นประเพณีในทุกๆปี
ผู้แทนของผู้อำนวยการสถานศึกษา
ที่เราจะทำบุญกฐินพระราชทานนะคะหรือทำบุญกฐินเนี่ยนะคะทั้งในกรุงเทพ
ของสังกัดสำนักงานเขตทวีวัฒนา โรงเรียนสตรีวิทย์เป็นต้นตามลำดับ ณเวลานี้ครับ
และตามจังหวัดต่างๆเนี่ยนะคะในปีนี้เนี่ย ทางอธิการบดีเนี่ยนะคะก็ได้เป็น
นะครับท่านมีต้นกฐิน
ประธาน ทำบุญกฐินพระราชทานเนี่ย
นะครับท่านขึ้นด้านหน้าพระอุโบสถปีกซ้ายโทษทีครับท่านเดินชิดขวานะฮะ
วัดโกมุตพุทธรังสีแห่งนี้เนี่ยนะคะก็ ถือว่า ทางเรา
ท่านเดินชิดขวา
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมสถาบันในเครือ
ขอเจ้าหน้าที่นะครับได้จัดลำดับให้ผมด้วยเข้ามาปีกขวาของพระบรมฉายาลักษณ์
ผู้บริหารคณาจารย์เนี่ย ก็ได้ปฏิบัติตามหลักของ
ถวายเสร็จท่านลงปีกซ้ายเราจะไม่ครับ
พุทธ ศาสนิกชนที่ปฏิบัติมาโดยตลอดนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ถือว่า
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับวันนี้ทยอยขึ้นมาเลยนะครับ
เราได้ทำบุญกฐิน และวัดท่านก็ขาดเงินที่จะต้องทำพระประธานองค์ใหญ่เนี่ยอยู่3 ล้าน 5นะคะแล้วก็
องค์กฐินของท่านพระไตรของท่านครอบครัวของท่าน ช้าๆครับวันนี้ฟ้าเปิดเทวดารู้เห็น
อธิการก็บอกว่าเราทำบุญร่วมกันกับสาธุชนแล้วก็
ท่าน ฟ้ามีตาเทวดาเป็นใจวันนี้เปิดทางความสว่างไสวของพวกเราฝนไม่ตกครับเมื่อสักครู่มีแดดแต่ณขณะนี้
ขาดเหลือเท่าไหร่เนี่ยอธิการก็จะ ต่อยอดให้ท่านให้ได้ 3ล้าน 5นะคะเพราะวันนี้ในส่วนของ
บรรยากาศดีมากนะครับให้กับพวกเราทุกคนทุกท่านได้มีโอกาสนะครับ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยอธิการบดีพร้อมกับคณะ อาจารย์เนี่ยก็ได้ถวายท่าน2,100,000 กว่าบาทเพราะฉะนั้นสาธุชนทำบุญอีกเท่าไหร่แล้วส่วนที่เหลือก็จะ ต่อยอดให้ได้3 ล้าน 5มันก็ถือว่าเป็นความสุขใจเป็นความอิ่มเอมใจที่เราชาวพุทธได้ทำ ประโยชน์ในการบำรุงพุทธศาสนา ให้กับชาติของเรานะคะ
ผม